ราตรีนี้ยาวนานนัก คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าไหม เรื่องเล่าของการบนบานที่ผิดวิธี เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังนี้ เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังเขาใหญ่ มีชายหนุ่มชื่อศักดิ์ เขาเป็นคนหัวร้อน ใจร้อน และต้องการทุกอย่างรวดเร็วทันใจ เขาได้ยินมาว่าศาลเก่าแก่กลางป่าศักดิ์สิทธิ์นัก ใครขออะไรก็มักจะได้สมใจ แต่มีข้อแม้ต้องแลกด้วยสิ่งที่มีค่าจริงๆ ศักดิ์ต้องการรวย เขาอยากได้เงินก้อนโตเพื่อปลดหนี้และซื้อรถใหม่ เขาตัดสินใจไปที่ศาลนั้น ในคืนเดือนดับ เขาจุดธูปดำ พึมพำด้วยน้ำเสียงกระหาย เขาบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า หากเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เขาจะถวายดวงตาของคนที่เขารักที่สุด ใครสักคน หวยออก ศักดิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ เขาดีใจจนแทบบ้า แต่ความดีใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเขานึกถึงคำบนบานที่ตัวเองได้ลั่นวาจาเอาไว้ เขาเริ่มหวาดกลัว เขาพยายามหาทางออก พยายามเบี่ยงเบน แต่มันสายไปแล้ว เงาดำทะมึนเริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตเขา คืนหนึ่ง ขณะที่ศักดิ์กำลังนอนหลับ เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู คำสัญญาต้องเป็นสัญญา เขาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เขากรีดร้องออกมาสุดเสียง ภรรยาของเขานอนอยู่ข้างๆเขา ดวงตาทั้งสองข้างว่างเปล่า เลือดไหลอาบแก้ม แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือรอยยิ้มที่มุมปากของเธอ รอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ศักดิ์กลายเป็นคนเสียสติ เขาหายตัวไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย แต่บางครั้งในคืนเดือนดับ คุณอาจได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากป่าใหญ่ เสียงที่ว่ากันว่าเป็นเสียงของศักดิ์ผู้ที่ต้องชดใช้กรรมจากการบนบานผิดวิธี และผมกล้าท้าเลยว่า ถ้าคุณได้ยินเสียงนั้น คุณจะไม่กล้าหลับตาลงเลย เพราะคุณอาจจะเห็นสิ่งที่ศักดิ์เห็นในคืนนั้น แล้วคุณล่ะ คุณเคยบนบานอะไรไว้บ้าง